ค่ะตอนนี้นะคะ ตัว ตัวแทนจังหวัดสุรินทร์นะคะกำลัง ประกอบพิธีนะบูชาศาลประกำเมืองนะคะของจังหวัดสุรินทร์ในงาน ตักบาตรบนหลังช้างและเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ
ท่านนายกรับเครื่องขมาตั้งจิตอธิษฐานขอให้กิจการงานในวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยไร้อุปสรรคและปัญหาต่างๆทั้งปวง
ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อะไรไม่ดีไม่งามขอครูบาประกรรมสารประกรรมเชือกประกรรม องค์สมเด็จพระปีศรีนรงค์จางวางได้ขจัดปัดเป่าออกไปขอแต่ความเป็นมงคลจงมาสู่พี่น้องชาวไทยทั่วทั้งประเทศพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์มีอายุมั่นยืนการเงินมั่งคั่งการงานมั่นคงดำรงชีพโดยสุจริตมีความปลอดภัยในทุกย่างก้าวของการดำรงชีวิตขอศาลประกำปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องชาวช้างที่นำช้างมาร่วมกิจการงานในวันนี้ให้สำเร็จรุ่งไปด้วยดี
สาธุ
ขอเจ้าหน้าที่เปิดน้ำฝา
โอ้นี่ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรารับธูปนะขอขมานะทั้งบูชาและขอขมาเพื่อนเนาะ
น้ำเปล่าล้างไม้ล้างมือล้างก่อนที่จะรับเครื่องสังเวยตามขั้นตอน โอ้ครูบาประกรรมสารประกรรมครูบาประกรรมโอ้ยเจิญเลี้ยวยิงเลี้ยวเตเลี้ยวต่อยเลี้ยวตาเลี้ยวไม้แล้วก็หลับเด้ออ่ะเลี้ยวแล้วก็ ไม่ปลังโน้แปมยุ่งอ่ะจะหลับไอเด้อเครื่องสังเวยปลาลิงผลไม้ปลากไม้โดยเรียกไปของนมนมเนยของหวานทุกอย่าง ในในท่านนายก นะครับหัวหน้าส่วนราชการทางจังหวัดสุรินทร์เจ้า รับบูชาสักการะจัดงานตักบาตรใส่เบียดบนปลายจริงได้อ่อนแก่แก่เงินแรงคืนราบตื่นเรียบร้อยอย่ายิ่งคงเกิดปัญหาอุปสรรคหนักในหนักในก็ขจัดปัดเป่าทางบาปไปเด้อ
สาธุ
เชิญเชิญท่านสสปักธูป